ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับชมรายการ สิ่งดีๆที่ผ่านมา เชิญรับชมได้ณบัดนี้
นี่คือรู้ทันคดีโกง วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปสำรวจตรวจสอบเจาะลึก ประเด็นใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับคดีทุจริตประพฤติมิชอบ แล้วเกี่ยวกับค่าโง่มูลค่ามหาศาล นั่นก็คือมหากาพย์โฮปเวลครับ เรื่องของมหากาพย์โฮปเวล ความหวังของหมู่บ้าน แต่ต้องขออนุญาตใช้คำนี้ เพราะค่าโง่โฮปเวลเป็นมูลค่าความเสียหายมหาศาลหากรัฐต้องจ่าย มันคือเงินแผ่นดิน และมีการต่อสู้คดีกันผ่านยุคหลายสมัยมานะที่เห็นอยู่นี้คือความหวังของหมู่บ้าน นั่นก็คือ key man สำคัญ ที่นำมาสู่การต่อสู้จนกระทั่งล่าสุด ศาลปกครองได้มีการตัดสินเพิกถอน คำสั่งอนุญาโตตุลาการที่ให้รัฐเนี่ยชดใช้แก่เอกชน นั่นเป็นการต่อสู้ ยกใหม่เท่านั้นนะฮะยังไม่จบ แต่ปมมันอยู่ตรงไหนนะบทบาทของแต่ละท่านเป็นอย่างไร เราคงจำได้การต่อสู้เรื่องโฮปเวล ผ่านมาถึงยุคสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ยังปักหลักต่อสู้นะรวบรวมพยานหลักฐานตั้งคณะทำงาน
เวลา
ท่ามกลางในสภาผู้แทนราษฎร
ก็จะหมดอายุความในปีนี้แล้ว
สสฝ่ายค้านในขณะนั้น
แต่มันมีประเด็นหนึ่งที่เข้าใจไม่ตรงกันคือเรื่องอายุความอายุความข้อห้าสี่บอกว่า
อภิปรายถล่มเลย จะยื้อไปทำไมค่าโง่ ยื้อไปเพื่อช่วยใครหรือเปล่า
นับความ หรือตัวผู้ละเมิด
โน่นจ่ายค่าเสียหายแล้วก็ไปไล่เบี้ยเอาความเสียหายจากเจ้าหน้าที่รัฐ
ด้วย กฎหมายฉบับนี้
ให้รีบจ่ายเลยนะตอนนั้นนะ
เมื่อ
คุณสุทินคลังแสงเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่อภิปรายตอนนั้น
ได้กำชับกระทรวง
แล้วถ้าเราจำได้ตอนนั้น
เรื่องนี้
รัฐมนตรีคมนาคมซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้
ต้องถูกครับ
นายศักดิ์สยามทิดชอบครับ
ต้องไม่มีวันที่
ก็ลุกขึ้นอภิปรายชี้แจงว่าเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอายุความเรื่องอะไรต่อมีอะไรเราดูกันหลายประเด็นนะมีข้อพิรุธมากมายหยิบขึ้นมาต่อสู้
อายุความมันก็ขาดไปยื้อสิบปีไม่ได้
เช่นเดียวกับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
ไอ้เงินตรงนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์
ขณะนั้น ก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานก็ได้มีการอภิปรายแจกแจง
กระทรวงคมนาคมกับการรถไฟเลยยื่นฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นที่เรียกว่าศาลปกครองกลาง
มีปมสำคัญที่เราสู้ได้อันไหนบ้าง หยิบขึ้นมาหมด แล้วหนึ่งในปมที่หยิบขึ้นมาก็คือเรื่องของ
ปรากฏว่าศาลปกครอง
อายุความ
ชั้นต้นหรือกฎศาลปกครองกลาง
ระยะเวลาในการนำคดีเข้าสู่อนุญาโตตุลาการ
วินิจฉัยประเด็นที่หนึ่งก่อนเลย ใจ
รวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกลุมถล่มนะ นั่นคือการต่อสู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูเรื่องโฮปเวลเนี่ย การต่อสู้มีแพ้มีชนะสู้กันมาหลายยกมากครับ สงครามยังไม่จบ ฝั่งโฮปเวลแพ้ยกนี้แต่ยกหน้าอย่าชะล่าใจ ลองมาดูว่าการสู้หลายยกที่ผ่านมาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะ นี่คือสนามแรก สนามอนุญาโตตุลาการจำได้ไหมฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อนุญาโตตัดสิน รัฐแพ้ ต้องชดใช้เอกชน นั่นคือสนามที่หนึ่ง ถัดไปอีกสนามที่สองพอแพ้อนุญาโตรัฐก็ต้องสู้คดีทีนี้ ในชั้นศาลปกครองกลาง รัฐชนะครับ สิบสามมีนาห้าเจ็ดรัฐเป็นฝ่ายชนะ ศาลปกครองกลาง พอสู้ไปถึงศาลปกครองสูงสุดทีนี้พลิกฮะพลิกรัฐแพ้ ยี่สิบสองเมษายนหกสอง เห็นไหมนี่สนามสอง จากแพ้สนามอนุญาโตมาชนะศาลปกครองกลางแล้วมาพลิกแพ้ศาลปกครองสูงสุดมือก่ายหน้าผากเลยตอนนั้น ต้องจ่าย แต่หลังจากนั้นเป็นยังไงทีนี้ มาถึงปีหกสองแล้วนะ หลังจากนั้นสนามสามฮะ ก็ใช้วิธีคือ ไปขอพิจารณาคดีใหม่ ศาลปกครองกลางไม่รับคำขอพิจารณายี่สิบเอ็ดสิงหาหกสอง ความหวังเรื่องลิบหลีลงไปแล้วทีนี้ เอาไปต่อศาลปกครองสูงสุดไม่รับคำขอพิจารณาอีกสิบแปดกันยาหกสอง ความหวัง เหลือเพียงแสงรำไรทีนี้ พิจารณาคดีใหม่ก็ไม่ได้แล้ว นะทีนี้จุดพลิกผันของเรื่องมันอยู่ตรงไหนสนามถัดไปเนี่ยจุดพลิกผันเลยครับ กระทรวงคมนาคมรฟท ร่วมกับทีมที่ปรึกษา ที่นายกพลเอกประยุทธ์ให้มาช่วยนะผนึกกำลังกัน ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินร้องศาลรัฐธรรมนูญ นี่สนามที่สี่เนี่ยร้องศาลรัฐธรรมนูญ เพราะเห็นว่า มันมีประเด็นข้อกฎหมายเรื่องระยะเวลาที่เอามาใช้ในคดีนี้มันมีปัญหาตั้งแต่ต้นนะ ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดระยะเวลาการฟ้องคดี นะเมื่อสิบเจ็ดมีนาหกสี่รัฐเฮฮะ ได้แนวทางข้อกฎหมายสาระสำคัญแห่งกฎหมายที่เปลี่ยนไป การที่ไปยึดหลักนะว่าเอ๊สามารถยังยื่นฟ้องอนุญาโตได้ดูแม้เลยห้าปีแล้ว โดยอ้างเอาที่ประชุมมติของที่ประชุมศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่ได้ อ้าวเฮฮะรัฐเฮ ก็หยิบเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้เป็นข้อเท็จจริงใหม่ กรณีของโฮปเวล ทำไมจึงได้พิจารณาคดีใหม่ นี่ฮะ เริ่มมาจากคมนาคมยุคนี้นะนายกพลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีคมนาคมศักดิ์สยาม ที่ปรึกษานายกคุณพีรพันธ์ทีมกฎหมายก็คุณนิติธรล้ำเหลือ ยื่น ยื่นผู้ตรวจการแผ่นดิน นะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินหลังจากนั้นก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ นะปมอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือปมเรื่อง มติที่ประชุมศาลปกครองเรื่องเกี่ยวกับระยะเวลาในการฟ้องคดี คือเมื่อรู้ ว่าเสียหายหรือเกิดเรื่องต้องเอาคดีไปฟ้องศาลปกครองภายในเวลาเท่าไหร่ ตรงปมนี้ที่มติที่ประชุมใหญ่ของศาลปกครองเคยมีมติไว้ ปรากฏว่าผู้ตรวจไปเห็นแล้วว่าเฮ้ย การอ้างว่าให้นับตั้งแต่ศาลปกครองตัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะขัดรัฐธรรมนูญนะ ส่งศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยขัดรัฐธรรมนูญจริงๆด้วย บอกว่าไอ้ที่วิธีให้นับอายุความหรือระยะเวลาที่เอาเรื่องไปฟ้องศาลปกครองเนี่ย ที่บอกว่าให้นับตั้งแต่วันที่ศาลปกครองจะตั้งเนี่ยก็ได้เนี่ย มีมติแล้วไม่ดำเนินการก็คือเอาไปแจ้งสภาประกาศในราชกิจจาแต่เอาไปใช้เนี่ยไม่ได้ฮะ ปรากฏว่าคดีโฮปเวลเนี่ยเขาอ้างตัวนี้ ที่เอกชนไปฟ้องศาลปกครองอ่ะ ท่านนับตั้งแต่วันรู้หรือควรรู้เนี่ยมันขาดอายุความไปแล้วมันเลยไปแล้ว แต่ถ้าไปนับตั้งแต่วันที่จัดตั้งศาลปกครองฟ้องได้ ทีนี้ถ้าศาลเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้ขัดรัฐธรรมนูญนะ ผู้ตรวจแจ้งเรื่องมาคมนาคมทีมเดิมเลยฮะยื่น ร้องต่อศาลปกครองสูงสุดหลักฐานใหม่ข้อเท็จจริงใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วครับ ว่าวิธีนับอายุความวิธีนับระยะเวลาที่อนุญาตให้เรื่องไปฟ้องศาลปกครองได้เนี่ย นับแบบที่คดีโฮปเวลเอาไปฟ้องอ่ะ ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่าไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ ก็เลยไปร้องต่อศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยตอนแรกศาลปกครองชั้นต้นไงศาลปกครองกลางบอกว่าไม่รับพิจารณาคดีใหม่ไม่รับก็คือหลวงแพ้ต้องจ่าย สองหมื่นสี่พัน ล้าน ก็สู้จนสุดซอย อุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองสูงสุดแล้วก็มีเรื่องนี้ เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบนี้ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่า เป็นข้อเท็จจริงใหม่เป็นข้อกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไป อาจทำให้การวินิจฉัยเปลี่ยนแปลงจึงรับพิจารณาคดีใหม่ เรายังไม่ชนะนะครับแต่เรามีโอกาสสู้ เรามีโอกาสสู้แพ้ชนะ เปอร์เซ็นต์มีเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์มีสูง เพราะอะไรก็ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้ว ว่ากรณีนี้เนี่ย การที่จะเอาเรื่องไปฟ้องศาลปกครองเนี่ย โดยนับตั้งแต่วันที่ศาลปกครองจัดตั้งไม่เกินห้าปีเนี่ย มันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สนามถัดไปฮะ สนามที่ห้า ยื่นให้พิจารณาคดีใหม่ ก็ไปยื่นศาลปกครองกลางทีนี้ เห็นไหมฮะ แล้วศาลปกครองกลางจึงมีคำตัดสินมาล่าสุดก็คือสิบแปดกันยาที่ผ่านมานี้ไงครับ อิงกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญรัฐชนะฮะให้เพิกถอนคำสั่งอนุญาโตตุลาการ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ มันต้องบากบั่นขนาดไหน เนี่ยแล้วดูถัดไปทีนี้ปมที่ชนะคือปมอะไร นะ ปมที่ชนะคือสิทธิเรียกร้องขาดอายุความตามกฎหมาย นะ คืออะไร โครงการโฮปเวลท่านผู้ชมคงทราบแล้ววาดฝันไว้ว่าเอกชนจะหอบเงินมาลงทุนหลายหมื่นล้านโครงการเสร็จจะมีทั้งถนนมีทั้งรถไฟโอ้โหยกระดงยกระดับ แต่ทำไปทำมาทำไปทำมาไม่คืบหน้าสักที สุดท้ายรัฐบอกเลิกสัญญาเพราะเห็นว่าเอกชน ไม่ทำตามสัญญาที่วางเอาไว้ได้ ทีนี้พอบอกเลิกสัญญาปุ๊บโฮปเวลได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญาสามสิบมกราปีสี่หนึ่ง สามสิบมกราปีสี่หนึ่งโฮปเวลได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญานะ แล้วเขาไปยื่น หลัก กฎหมายบอกว่าให้ยื่นข้อเสนอข้อพิพาทเนี่ยต่ออนุญาโตได้ช้าที่สุดคือห้าปีนับจากวันรู้ ห้าปีนับจากปีสี่หนึ่งก็ปีสี่หก สามสิบมกราสี่หกโฮปเวลยื่นเข้าอนุญาโตได้ ภายในช่วงเวลาห้าปีนี้ ปรากฏว่าเขาไปยื่นจริงเมื่อไหร่ทีนี้ นะโฮปเวลไปยื่นเอายี่สิบสี่พฤศจิกายนปีสี่เจ็ด ยื่นข้อพิพาทเกินกว่ากรอบเวลาไปหนึ่งปีเก้าเดือนเศษ แม้ว่าก่อนหน้านี้มีการรับพิจารณาไปแล้วแล้วชนะแพ้พลิกกันไปอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่แต่สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญชี้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ทีนี้ เพราะฉะนั้นสิทธิเรียกร้องขาดอายุความตามกฎหมายนี่ศาลปกครองล่าสุดวินิจฉัย เห็นไหมฮะ เลยชนะเพราะประเด็นนี้ ภาษาชาวบ้านภาษามวยเรียกว่า ชนะฟาว <laughs> อาจจะเรียกอย่างนั้นได้นะ ทีนี้ดูถัดไปอีก นี่คือปมที่ชนะแล้วกว่าจะได้มาซึ่งชัยชนะ นะมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องครับ หนึ่งหลักใหญ่ใจความสำคัญกระทรวงคมนาคมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย นี่คือเอกสารคำสั่ง ที่แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาสู้เรื่องโฮปเวลฮะ แต่งตั้งบุคคลต่างๆเข้ามา นักวิชาการรวมถึงพนักงานของรฟท.พี่ยิ้มนะที่เป็น key man คนสำคัญระดับพนักงานแล้วคนอื่นรัฐมนตรีก็ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการคมนาคมในขณะนั้น รับนโยบายจากนายกพลเอกประยุทธ์ให้สู้เต็มที่ แต่หลังจากนั้นก็มีหลายคนเข้ามาช่วยกันครับ นะนี่ นายกรัฐมนตรีนะคุณอนุทิน รองนายกที่กำกับดูแลคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ก็เป็นอีกหนึ่งมือกฎหมายที่เข้ามาดูแล นะแล้วคุณพีรพันธ์เนี่ยล่าสุดให้สัมภาษณ์จึงเปิดเผยฮะว่าก็ต้องให้เครดิตทุกท่าน
ก็ต้องให้เครดิตทุกคน
ครับ
นะอย่างท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ยต้องให้เครดิตท่าน
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าท่านคือท่านเป็นเจ้ากระทรวงเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่เล่นด้วยกับเราไม่เอาด้วยจบถึงแม้เราจะมีมุมกฎหมายเราจะมีอะไรแต่คนมีอำนาจก็ไม่เอา
ครับ ครับ
ตรงนี้ต้องให้เครดิตท่านเลยเพราะว่า
ใช่เลย
ท่านเป็นคนที่ ยืนยันกับผมเลยว่าคือท่านก็เรียกผมว่าพี่เหมือนกันนะ
ครับ
เออเพราะว่าผมอายุมากกว่าท่านสองสามปี
ครับ
ท่านก็บอกพี่ พี่ทำเต็มที่เลยผม ไม่เอาด้วยเลยผมเห็นด้วยกับพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ควรต้องจ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะเอายังไงพี่บอกผมเลย
ครับ
ผมก็ ทุกอย่างผมจัดหมดอะ ส่งอะไรไปท่านเซ็นอย่างเดียว
ครับ
ท่านศักดิ์สยามท่านก็เซ็นให้หมดเลยนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องที่ต้องใช้เป็นเอกสารนะแม้แต่ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่ายื่นเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ดีผมไม่ได้ยื่นนะ
ครับ
มันเพราะผมตัวผมไม่ได้เกี่ยวข้อง ต้องส่งในนามของ
กระทรวง
ของกระทรวง
คมนาคมเข้าใจ
อ่ากับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคนที่ลงลงชื่อไปเนี่ยคือท่านศักดิ์สยาม
อ๋อโอเค
ผมเนี่ยเป็นคนร่างเป็นคนเขียนเป็นคนมุมฮะผมบอกว่าอันเนี้ยโชคดีที่เราทำงานมาเหมือนเป็นทีม
ครับ ครับ ครับครับ
อ่าแล้วก็ทนายนกเขาตอนแรกก็มาช่วยกันอยู่ใช่ไหมตอนหลังภารกิจท่านก็มีหลายอย่างนะครับก็เลยเลยลดบทบาทลงไปหน่อยนึง
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็คอยสดับตับฟังคอยโทรมาแจ้งมุงนุ่นได้ตลอด
ครับ
ทีนี้อีกคนหนึ่งก็คือ ท่านนายก ประยุทธ์
ครับ
ลุงตู่
ครับ
เพราะว่า ถ้าท่านไม่อนุมัติให้ผมไปทำนะมันก็ไปไม่ได้
ครับผม
นะแล้วนอกจากนั้นเมื่อเราไปในนามของที่ปรึกษานายกด้วยมันก็เลยทำให้เรา มีคล้ายๆกับมีเครดิตมากขึ้น
ครับผม
ใช่ไหมครับในการที่จะขอความร่วมมือต่างๆในการรวบรวมเอกสารหลักฐานหรือขอความร่วมมือมุมอะไรและที่สำคัญคือ
ครับครับ
ผมอะ รายงานเรื่องนี้ให้ท่านทราบเป็นระยะ
ครับ
ระยะเพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาแล้วเราก็ท่านเป็นคน
ครับ
endorse ให้เราไปทำ
ครับผม
ก็ได้กำลังใจจากท่าน
ครับ
นะครับในการทำมาต่างๆ
โอ้โหจะเห็นว่าคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคก็พูดถึงเครดิตของคนที่เข้ามาร่วมทำงานกัน แต่มหากาพย์โฮปเวลยังไม่จบ ศาลปกครองกลางตัดสินให้ฝ่ายรัฐชนะทีนี้ แน่นอนเอกชนต้องสู้ที่ศาลปกครองสูงสุดนะ ความหวังของหมู่บ้าน ที่ยังอยู่ในรัฐบาลปัจจุบันก็เหลือนี่เห็นไหม กับคนนู้น คุณพีรพันธ์ส่วนสองท่านนี้ ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแล้ว ก็ต้องรอดูว่าจะเดินหน้าสู้อย่างไรฮะคดีนี้
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่า
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
ครับท่านครับ
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้ วี ไอ พี ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
กูละเว้ยกูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหม ใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึง ฟ้าให้ลงมาต่ำอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย
ไทยที่รักของเราแต่เก่าก่อนผ่านทุกร้อนกันมา เลือดโลมดินทุกหยดน้ำตา บรรพชนคนไทย กว่าจะเป็นไตรรงค์ให้ร่มเงา ผ่านเรื่องราวมากมาย กี่ตำนานกี่ชั่วคนได้กว่ามาถึงรุ่นเรา เราจะรักเชิดชูดูแลปกป้อง สมบัติความเป็นไทย เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบรรพชนไทยสืบต่อไปชั่วกาล เมล็ดพันธุ์ของคุณงามความดี เมล็ดพันธุ์รักสามัคคี เมล็ดพันธุ์ใต้ร่มพระบารมีไตรรงค์พื้นนี้ปกเกล้าเผ่าไทย เย็นศิระเพราะพระบริบาลบูรพกษัตริย์ไทย จีนมอญยวนแขกลาวไทยใหญ่และอีกหลากสายเชื้อพันธุ์ รวมหนึ่งเดียวกลมเกลียวเป็นไตรรงค์สู่ยอดธงคือไทย แผ่นดินนี้บุญคุณยิ่งใหญ่ต่างเหล่าต่างสายเป็นไทยเดียว เราจะรักเชิดชูดูแลปกป้องสมบัติความเป็นไทย เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งบรรพชนไทยสืบต่อไปชั่วกาล เมล็ดพันธุ์ของคุณงามความดี เมล็ดพันธุ์รักสามัคคี เมล็ดพันธุ์ใต้ร่มพระบารมีไตรรงค์พื้นนี้ปกเกล้าเผ่าไทย เมล็ดพันธุ์ของคุณงามความดี เมล็ดพันธุ์รักสามัคคี เมล็ดพันธุ์ใต้ร่มพระบารมีไตรรงค์พื้นนี้ปกเกล้าเผ่าไทย ปกเกล้าเผ่าไทย เมล็ดพันธุ์ใต้ร่มพระบารมีไตรรงค์พื้นนี้ปกเกล้าเผ่าไทย
หากหัดศรัทธาศีลพอ ฝึกจาคะต่อก่อปัญญาพุทธัง ตัดกิเลสมูลสูญยังไต่ตามสังโยชน์โคตรคนโลกใหม่